ครับสวัสดีครับ MLT070 ครับ Mr. Landscape จังหวัดหนองคายครับผม ชื่อเต๋า ปกรณ์ ไชยวัณณ์ครับ เรื่องที่เตรียมตัวมานะครับ ก็หนึ่งเลยครับ เรื่องการออกกำลังกายเพื่อเตรียมหุ่นให้พร้อมสำหรับการประกวดครับ เพื่อที่จะใส่ชุดว่ายน้ำได้สลิมและสวยงามครับผม สองนะครับเรื่องความรู้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ เพราะว่าเวที Landscape นี้เป็นเวทีอนุรักษ์ครับ ก็ตามคอนเซ็ปต์ครับหนุ่มหล่ออนุรักษ์ครับผมตอนนี้ผมให้คะแนนตัวเองประมาณ8ครับนะครับผมจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นประมาณ6กิโลครับ เพื่อที่จะเตรียมหุ่นให้พร้อมสำหรับ วันประกวดจริงที่สุดครับ เพราะว่าหนึ่งเลยครับ ผมอยากลองทำสิ่งใหม่ๆครับ เพราะว่าทั้งชีวิตนี้ผมเป็นนักกีฬามาตลอดแล้ว ทีนี้เห็นสายทางการบันเทิงอย่างเงี้ย ผมก็เริ่มที่จะสนใจว่าแบบว่า เอ๊ะเขาทำยังไงถึงเขาแบบ มีความสามารถเยอะขนาดนั้น ทั้งที่แบบเขาไม่ได้หน้าตาดีเท่าไหร่ แต่ว่าเขาใช้ความสามารถเข้าสู้ ซึ่ง ผมเคารพในจุดนั้นของเขาทุกคนนะครับ ก็เลยอยากจะลองพิสูจน์ตัวเองดูว่าเราจะสามารถทำได้ดีขนาดไหนครับผม
เป็นนักกีฬาอะไรครับ
ตอนนี้เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลครับ สังกัดสโมสรชุติดอากอนครับผม
โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราประกวดแล้วเนี่ยวันเนี้ยให้ความรู้สึกในการประกวดจะเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึก ยินดีครับ
เจอเพื่อนๆมายังไงบ้าง
ผม สนุกสุดๆครับ แต่ว่าก็เหนื่อย เหนื่อยในที่นี้เหนื่อยแบบมีความสุขครับแบบไม่ได้ทุกข์ใจอะไรเลยครับ ผมว่าน่าเป็นเรื่องหุ่นมากกว่าครับตอนนี้ผมมั่นใจเรื่องหุ่นที่สุดแล้วครับ
ดีมาก
แล้วก็ทัศนคติในการตอบคำถามครับ
โอเคสุดท้ายฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนคลับด้วยครับ
ครับผมก็ฝาก เป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ Mr. Landscape หนองคายครับผม MLT070 ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ